ดูดวงส่วนตัวสแกน QR Code ได้เลยนะคะ หรือจะแอดผ่านทาง ID Line chayo_stone ก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำนายนะคะ ดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนตุลาคมให้กับชาวตุลนะ ดูได้ทั้งแบบลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ การแบ่งวันที่นะคะ ได้ทั้งตะวันตกแล้วก็ไทยค่ะ ตำแหน่งแรกนะคะ ตัวตนคุณ ตำแหน่งที่ 2 ตัวตนคนรักนะคะ 3 สิ่งที่ต้องระวัง 4 พลังงานที่มีร่วมกันนะคะ 5 สิ่งที่เขาอยากให้คุณรู้ 6 มุมมองที่เขามองคุณค่ะ 7 อิทธิพลภายนอกนะคะ แล้วก็บทสรุปค่ะ ท้ายสำรับนะคะ ขึ้นเป็น9คทานะคะ แต่ว่ากลับหัว ช่วงนี้นะคะ ก็จะมีการลดกำแพงในใจลงนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้นะคะ มีเรื่องของทิฐินะคะ เกิดขึ้นระหว่างคุณกับคนรักเนี่ย ช่วงนี้ก็จะเบาลงนะคะ มาดูค่ะ ใบแรกของคุณนะคะ เป็นไพ่The Tower นะคะ ขึ้นมากลับหัว ถึงแม้จะมีอุปสรรคปัญหาบ้างนะคะ ในชีวิตในช่วงนี้นะคะ สถานการณ์จะมีแบบเปราะบาง มีเรื่องไม่สบายใจ แต่ว่าคุณจะผ่านไปได้อย่างแน่นอนนะคะ Tower เนี่ยถ้าตั้งตรงมันก็หมายถึงการจบลง การพังทลาย ความไม่มั่นคง แต่ว่าการที่ขึ้นมากลับหัวเนี่ย ก็แปลว่าจากร้ายก็จะกลายเป็นดีนะคะ จะผ่านพ้นไปได้ทุกเรื่อง รวมถึงเรื่องความรักด้วยนะคะ ตัวตนของคนรักขึ้นเป็นคิงถือคทาค่ะ ในช่วงนี้เขาก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของการงาน ความมั่นคงนะคะ ความเป็นผู้นำ ส่วนเรื่องหัวใจเช่นเดียวกันค่ะ มี passion แล้วก็จะเป็นฝ่ายที่ประคับประคองความสัมพันธ์ค่ะ เป็นผู้นำในความสัมพันธ์ สิ่งที่ต้องระวังเป็นราชินีคทา ระมัดระวังค่ะว่าถ้าตัวเราเองก็อยากจะเป็นผู้นำด้วย แล้วคนรักก็มีพลังงานความเป็นผู้นำเนี่ย บางทีก็อาจจะมีขัดแย้งกันได้ ดังนั้นเนี่ย เมื่อเราให้เขา step up ขึ้นมาเป็นผู้นำแล้วเนี่ย เราก็ควรที่จะรอมชอมกับเขานะคะ จะได้ไม่ตีกันนะพลังงานที่มีร่วมกันค่ะ ขึ้นเป็น6ถ้วย คุณสองคนอาจจะได้แบบระลึกถึงเรื่องเก่าๆนะคะ เรื่องของความรักหรือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้ อาจจะมีความอบอุ่นเกี่ยวกับญาติมิตรนะคะ เพื่อนฝูงเก่าๆเนี่ยจะเข้าหาคุณในช่วงนี้นะคะ แต่ว่าจะเป็นความทรงจำที่ดีนะ ซึ่งจะทำให้คุณเนี่ยมีความสุขนะคะในช่วงเวลานี้สิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้ค่ะ ขึ้นเป็น Wheel Fortune ที่กลับหัว เขามองว่าเดี๋ยวชีวิตเขาโดยรวมจะดีขึ้น รวมถึงเรื่องความรักด้วยนะคะ เขามองเห็นอนาคตที่มันจะดีสดใสกว่าเดิมนะคะมุมมองที่เขามองคุณเป็นเก้าเหรียญที่กลับหัว เขารู้นะคะ เขาตระหนักรู้ดีว่าคุณมีปัญหาส่วนตัว และคุณก็ไม่ได้แบบมีความสุขมากเท่าไหร่ช่วงนี้ ดังนั้นเมย์มองว่าเขาจะ step up ขึ้นมาแล้วก็ช่วยเหลือคุณนะคะอิทธิพลภายนอกค่ะ คิงถือเหรียญนะคะ แต่ว่าขึ้นกลับหัว ทุกอย่างนะคะดำเนินมาในทิศทางที่มันเป็นบวกแล้วนะ มีพื้นฐานที่ดี แต่ว่าอาจจะต้องอาศัยเวลานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหัวใจเรื่องความรักหรือว่าเป็นเรื่องอื่นนะ ต้องมีความอดทนนะคะ มันอยู่ในขั้นตอนเนาะ บทสรุปนะคะขึ้นเป็น 5 คทา ทุกอย่างอาจจะดูเหมือนมีอุปสรรคนะคะ แต่ว่าผ่านไปได้แน่นอนนะคะ passion ยังเต็มเปี่ยมนะคะ มีไพ่ Temperance กลับหัวด้วย อย่างที่เมย์บอกค่ะว่ามันอยู่ในขั้นตอนของความสำเร็จนะคะ การปรับตัว การแก้ไขปัญหา แล้วก็มี 3 ดาบ อาจจะมีเรื่องแบบเฉพาะหน้าเข้ามาบ้าง หรืออาจจะเป็นเรื่องของบุคคลที่ 3 ที่เข้ามามีอิทธิพลในช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะคะ แล้วก็มีไพ่ราชินีเหรียญกลับหัว อันนี้เน้นย้ำเลยว่าทุกอย่างเนี่ยมาถูกทางแล้วก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่ว่ามันต้องอาศัยเวลานะ ก็พลังงานค่อนข้างจะชัดนะคะว่าทุกอย่างที่เข้ามาช่วงนี้มีปัญหาคุณแก้ไขได้นะคะ ต้องหนักแน่นนะ มาทำนายกันต่อในส่วนของไพ่ Oracle นะคะ Keep an open mind นะคะ Chemistry แล้วก็มี Stay optimistic about your love life ก็ ต้องมีการอะลุ่มอล่วยกันนะคะ ยอมรับนะคะในตัวตนกันและกัน คุณสองคนเนี่ยมีความเข้าใจกันที่ดีอยู่แล้วค่ะ Chemistry ถ้าคู่ไหนมีปัญหาเนี่ยปรับความเข้าใจกันได้เลยนะคะ แล้วก็ให้มองโลกในแง่บวกนะคะ เพราะว่าสิ่งดีๆมันกำลังทยอยเข้ามานะคะ อย่างที่เมย์บอกว่าทุกอย่างอาศัยเวลานะ มาต่อกันที่ Angel Answer นะคะ You are ready ค่ะ Take action แล้วก็ communicate clearly คุณมีความพร้อมแล้วนะคะ ที่จะลงมือทำทุกอย่างนะคะ ที่ตั้งใจ take action ได้เลยนะคะ แล้วก็การสื่อสารนะคะ เป็นสิ่งสำคัญต้องมีความรอบคอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับงาน เรื่องเอกสาร หรือว่าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ การพูดคุยกันเปิดใจนะคะ ให้เคลียร์เนี่ยสำคัญที่สุดนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาปิดท้ายคำทำนายนะคะ โดยการเปิดไพ่ message จากคนรักค่ะ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นเราฝากบอกเขาหรือว่าเขาอยากจะบอกเราก็ได้นะคะ We both know I am not the one for you เป็นไพ่ของคนที่น้อยอกน้อยใจค่ะประชดประชัน มีอย่างน้อยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่ะ ที่คิดว่าตัวเองยังไม่ดีพอนะคะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อรู้แบบนี้แล้วอะนะคะ ควรที่จะเปิดใจคุยกันนะ จะได้ไม่ต้องแบบเกิดการน้อยใจแบบนี้นะคะ ถ้าใครอยากจะเคลมคำทำนายพิมพ์น้อมรับได้เลยตรงคอมเมนต์นะคะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์สอบถามได้ค่ะ ไลน์เนี่ยเมย์ขึ้นเป็น QR code ให้ตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ แล้วก็ขึ้นเป็นID ไลน์ด้วยนะคะ ถ้าจะให้สะดวกก็ดูตรงน้องหมีข้างล่างได้เลยนะคะ เขียนว่าชโยมีขีด underscore นะคะ แล้วก็ stone ค่ะ วันนี้ขอตัวค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ